อาการหอบหืดของเราเนี่ยเวลามันมีอาการขึ้นมาอาการเราจะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
อือหือ
แล้วแบบหายใจถี่มากเหมือนคนใจจะขาดค่ะ
กระทบเรื่องงานอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
เหนื่อย แล้วหลังจากที่เราเคยทำงานแบบเราเป็นคนลุยงานอะ
ค่ะ
แล้วจู่ๆต้องแบบยืนมองเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วมันท้อไง
ค่ะ
ก็สิบห้าวันอะหมดหมดพอหมดกระปุกปุ๊บมันเหนื่อยน้อยลงเราทำอะไรได้มันจะไม่ลุยเหมือนเมื่อก่อนอะแต่ว่ามันก็ทำได้ในระดับหนึ่งหมดเม็ดยาสองเม็ดนั้นวันรุ่งขึ้นหมอนัดไปฟังปอดหมอบอกว่าปอดดีมากเก้าร้อยเก้าสิบบาทรักษาชีวิตเราได้อีกนาน
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่บ้านบึงค่ะจังหวัดชลบุรีค่ะและวันนี้นะคะก็อยู่กับลูกค้านะคะเคสนี้นะคะเป็นเคสของโรคหอบหืดค่ะตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างนะคะเจอผลกระทบยังไงบ้างจากการเป็นโรคหอบหืดเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
ค่ะ กุ้งชุติการนะคะทำงานอยู่บิ๊กซีอายุสี่สิบหกปีค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ้งค่ะ
พี่กุ้งค่ะก่อนที่เราจะมาเจอบาลานซ์ยูคอขอย้อนกลับไปหน่อยว่าอาการหอบหืดเราเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ไหนคะ
ตั้งแต่ปีหกสามอ่าเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหายแล้วพอมาช่วงหลังคือเหมือนเราสูบบุหรี่เยอะ
ตั้งแต่ปีหกสาม ค่ะ
ทำงานหนักฝุ่นหลายๆอย่าง
ค่ะ
ค่ะ ก็อยู่ๆก็เป็นแล้วก็ไปไปรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่งแล้วไปเจอยาตัวหนึ่งวันแรกไม่เป็นไรพอวันที่สองทานเข้าไปรู้สึกว่าหายใจไม่ออกมันบีบหัวใจก็เลยไปโรงพยาบาล
ค่ะ เป็นยาที่คลินิกอันนั้นพี่กุ้งค่ะเดี๋ยวขอถามหน่อยว่าอาการหอบหืดของเราเนี่ยเวลามันมีอาการขึ้นมาอาการเราจะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
อือหือ
แล้วแบบหายใจถี่มากเหมือนคนใจจะขาดค่ะ
อ่าฮะทีนี้พอวันนั้นที่เราทานยาคลินิกแล้วมันรู้สึกว่าไม่โอเคไม่ดีขึ้นเราก็เลยไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
นะคะ
ไปสองรอบรอบแรกหมอแค่ฉีดยาให้แล้วก็ให้กลับแต่พอเช้าขึ้นมามันไม่ดีขึ้น
ค่ะ
เราก็ไปอีกแล้วก็ไปเจอหมอคนเดิมเขาก็เลยให้ขอเขาแอดมิด
อืม
เพราะเราว่าเรากลับมาเรากลัวเราเป็นอะไรเยอะ
ค่ะ
ก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสองวัน
ค่ะ
พอกลับมาบ้านมาทานยาไม่รู้สึกดีขึ้นอ่ะแล้วมาเปิดเฟซ
ค่ะ
TikTok เจอตัวเนี้ย
จ้ะ
ก็เลยเข้าไปทักแชท
ค่ะ
แล้วก็คุยกับแอดมิน
อืมนะคะแต่ตอนนั้นตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะพี่กุ้งต้องสอดท่อไหมคะ
ไม่อะค่ะแต่ว่าต้องต้องพ่นยาทุกๆสองชั่วโมงแล้วก็ฉีดยา
โอ้
ค่ะ
นะคะทีนี้อาการของโรคหอบหืดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างกระทบเรื่องงานอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยแล้วหลังจากที่เราเคยทำงานแบบเราเป็นคนลุยงานอะ
ค่ะ
แล้วจู่ๆต้องแบบยืนมองเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วมันท้อไง
ค่ะ พอเราเปิดมีการ search แล้วเจอตัวบาลานซ์ยูคอนะคะครั้งแรก ตอนแรกพี่กุ้งมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วป่ะคะหรือว่าไม่ได้เชื่อ
ไม่ค่ะไม่เคยไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ นะคะไม่คิดว่าจะจะช่วยได้นะคะแต่วันนั้นมาถึงจุดที่พี่กุ้งต้องหาอาหารเสริมมาช่วยแล้วแหละ
ใช่ ใช่มันตัดสินใจเพราะทีแรกยังไม่ยังไม่ซื้อเพราะว่าเราคุยเขาแต่คุยแค่วันเดียวประมาณชั่วโมงเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราตัดสินใจเลยเพราะหนึ่งเราเป็นคนไม่ซื้อมันมันแพงไง
ค่ะ
บางทีมันเกินกำลังเกินแรงเราอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทีนี้เพื่อแบบ
อ่า นะคะ
ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะ อ่า
อืมนะคะ พอสั่งมาทานนะประมาณกี่วันแรกคะที่พี่กุ้งรู้สึกว่าเอ้ยอาการมันดีขึ้นฉันรู้สึก fresh ขึ้นนะ
เขาให้ทานวันวันละสองสองสองเม็ดเนาะเช้าเย็นอ่ะทานวันละสองเม็ดอยู่ประมาณยี่สิบวัน
จ้ะ อืม
ว่าสิบห้าวันอ่ะหมดหมดพอหมดกระปุกปุ๊บ
ค่ะ
หมอนัดพอดี
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะมันมันเหนื่อยน้อยลงเราทำอะไรได้แต่ว่ามันจะไม่ลุยเหมือนเมื่อก่อนอะแต่ว่ามันมันก็แบบ
ค่ะ
มันเป็นภายในอะเนาะจะดีขึ้นเลยปุ๊บปั๊บมันก็เป็นไปไม่ได้ไงอ่า
ค่ะ อ่า นะคะ
แต่ว่ามันก็ทำได้
อ่าฮะ
ในระดับหนึ่งค่ะ
ทีนี้พอทานหมดปุ๊บคุณหมอนัดเลยนะคะ
ใช่หมดวันเนี้ยวันนี้วันสุดท้ายหมดเม็ดยาสองเม็ดนั้นวันรุ่งขึ้นหมอนัดไปฟังปอดหมอบอกว่าปอดดีมากไม่มีเสียงแบบ
ค่ะ อืม
วีดวีดวีดอยู่ในคออ่ะ
อ๋อคือซึ่งปกติมันจะมีใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีไม่มีเสลดไม่ไอ
อืม
มันดีอ่ะ
นะคะและและและทีนี้พอคุณหมอบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วคุณหมอได้ถามไหมคะว่าไปทำอะไรมา
ค่ะ ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามค่ะ
อ่านะคะตอนนั้นพี่กุ้งรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือดีอ่ะแล้วก็โทรคุยกับลูกสาวกับแม่บอกว่ายาตัวนี้ดีแล้วถ่ายรูปให้เขาดูแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะสั่งแต่เราสิ้นเดือนก่อน
พอพอหมอบอกว่าดี อืม ค่ะ ค่ะนะคะก็คือเท่ากับว่าพี่กุ้งทานหมดไปแค่หนึ่งกระปุกเอง
ใช่ค่ะ
นะคะที่อาการดีขึ้นนะคะเพียงแค่แบบสิบห้าวันเองเพราะว่าพี่กุ้งทานทานแค่วันละสองเม็ดอาการหอบหืดก็คือดีขึ้นเลยคุณหมอนะคะก็ยืนยันนะคะว่าอาการปอดนะคะก็ไม่มีเสียงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ปกติหมอจะนัดวันที่เอ่อสิบเจ็ดกับยี่สิบสาม
ค่ะ
แต่พอไปถึงสิบเจ็ดปุ๊บหมอบอกว่ายี่สิบสามไม่ต้องมาแล้ว
โอ
ใช่
้
แล้วก็ไปนัดอีกทีไปดูปอดวันที่สิบสี่เดือนหน้าค่ะ
ค่ะอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่กุ้งช่วยแนะนำเกี่ยวกับคนที่เขาผ่านมาดูคลิปนี้พอดีแล้วเขามีอาการของโรคหอบหืดพอดีกำลังหาข้อมูลเลยนะคะให้พี่กุ้งเนี่ยแนะนำให้เขามาทานตัวบาลานซ์ยูคอดีกว่า
ค่ะก็ก็อยากอยากให้ลองเนาะถ้าเรารักตัวเองลองดูค่ะไม่เสียหาย แพงจริงแต่ได้ผลค่ะ
อืม
รับประกันการันตีเลย
นะคะ
ค่ะ
ราคาแพงเมื่อเทียบแต่ว่าผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ
คือดีค่ะ
นะคะเต็มสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทรักษาชีวิตเราได้อีกนาน
โอ้ยคำพูดนี้ดีมากเลยนะคะเต็มสิบคะแนนพี่กุ้งให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนเนี่ย
ค่ะ ให้สิบค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงนะคะคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ทานบาลานซ์ยูคอจริงๆนะคะถ้ามีใครมาถามว่าพี่กุ้งเป็นหน้าม้าให้บาลานซ์ยูคอหรือเปล่า
ค่ะ ไม่อะค่ะเพราะพี่ศึกษาเองเขาไม่เคยโทรมาหาพี่มีแต่พี่โทรไป
อ่า
พี่ทักไปในแชทถามคุยกับแอดมินนะคะ
ค่ะ
เอารายละเอียดก่อน
ค่ะ
ฟันธงเลยเราก็ซื้อเลย
อืมนะคะเพราะว่าตอนแรกพี่กุ้งก็บอกว่าไม่ได้เปิดใจให้อาหารเสริมนะคะ
ใช่ ใช่พี่ไม่ค่อยชอบเรื่องพวกเนี้ย
อืมนะคะแต่ตอนนี้นะคะพี่กุ้งก็ยืนยันว่าบาลานซ์ยูคอนะคะช่วยชีวิตเธอได้นะคะแล้วก็ดีจริงๆนะก็วันนี้นะคะขอบคุณพี่กุ้งมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานซ์ยูคอดูแลนะคะน้องชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอมามอบให้พี่กุ้งอีกสามกระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบาลานซ์ยูคอนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องหอบหืดนะคะแบบพี่กุ้งได้ด้วยนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ อย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะแล้วค่อยรักษานะคะ วันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะ วันนี้ชิวและพี่กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ